หาโอกาสยากมากในการจะเล่น carry แต่มันมีภารกิจใน Valorant Pass นะครับ เลยต้องไปเก็บภารกิจ carry หน่อย จากช่อง fighter roam นะครับ จะมาเล่น carry มั่งนานๆที จริงๆก็ไม่ค่อยชอบ carry เท่าไหร่หนึ่งคือ ต้องมีเพื่อนดีที่คอยคุ้มกันเราได้ สองคือ มันบาง นี่คือเหตุผลสองข้อที่ผมไม่ค่อยชอบเล่น carry โดนล้วงง่ายมาก มันต่อให้เรายืนเก่งไม่ยืนเก่งก็เถอะ แต่มันก็ยังตายง่ายอยู่ดี เลยรู้สึกว่าชอบตัวที่เอาตัวเองเข้าไปปะทะข้างในมากกว่า และอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องมีเพื่อนดีจริงๆครับในการยืนค้ำให้ มันจะเป็นอะไรที่แบบ ยิงฟรีอีสปอร์ตจะฟินมาก ถ้าเจอคนเล่นเป็นนะ นี่เลยเป็นแบบถ้ามาเล่นโซโล่ทีไรไม่เคยได้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอืมฝั่งนั้นไฮยาเตะกับมิล่าเนาะ แล้วก็มี Aleister ด้วย Aleister ก็มีอีกหนึ่งตัวที่น่ารำคาญจริง เวลามันจับแต่ละที ก็มี Batman Batman offlane ฝั่งนั้น กิ้งไปเข้าไบโอ สกิล สกิลอะ skin จากโลกอนาคตนะครับ เหมือนกับของแพนด้าเลย สวยงาม นั้นซื้อในราคา สองร้อยสิบ บาทนะ อุ้ย ได้ไหม ได้ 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 ได้ไหม สวยครับ อื้อหือ เดี๋ยวมิล่ามันกลับไปพอดี อัสตาลาบิสตา ขอกลับบ้านก่อนแล้วกันนะ โอเค ไม่ต้อง นี่พอได้อยู่ เพิ่มมาใช้ได้เหมือนกัน ไบโอเป็นอีกตัวหนึ่งที่มานาหมดอย่างไว กลิ้งที และยิ่งเป็น skill ที่ต้องใช้ในการเล่นด้วยอย่างนี้ มีมานาค่อนข้างเสียเปรียบเลย โอ้ เกือบไป เกือบไป จริงๆผมกลิ้งแบบเมื่อกี้ก็ไม่ค่อยถูกนะ หลักการการกลิ้งจริงๆของ ไวโอ นะครับ ก็พยายามกลิ้งออกข้างนะ กลิ้งออกข้างเลย อย่า ต่อให้เราจะหิวยังไงก็เหอะ อย่าพยายามกลิ้งไปข้างหน้า บางทีการไปข้างหน้าเราจะเสียเปรียบเปล่าๆ ไม่รู้กลิ้งไปเจออะไรมั่ง กลิ้งออกข้างแล้วก็ยิงอย่างเดียว แต่กลิ้งตรงไปนะ กลิ้งจะถอยหลังเฉียงขวาอะไรก็ได้แล้วแต่ โอ้เฮ้ย ฟิกเกอร์มาอันติใส่งี้เลยเหรอ ง่ายไป บางทีก็ ขยะอะไรวะ Aleister อืมไม่ตาย เลือดยังเหลืออีกเยอะเลย ตูเลนฟาร์มเหรอ อย่า Thunderbird มาใส่ก็พอ ไม่แน่เหมือนกัน ขยะแบท Batman มาถึงนี่เลยเหรอ ขยะนี่เราช่วยเขาไม่ได้วะ ขยะโอเค จริงเรายังเก็บงานได้วันเรื่อยอยู่นิดเดียว เออ นี่สวยสวยสวยเข้าไปหน่อย ช่วยยืนค้ำให้หน่อยจ้า อืม ยิงบาซูก้าอัดหน้าสักลูกก่อนกลับบ้าน เดี๋ยวผมต้องรอกิลเดอร์มาก่อนดีกว่า จะได้แบบ ยืนให้เพื่อนไว้ก่อน ถ้าไม่ได้เสียเปรียบอะไรมากขนาดนั้นนะครับ ควรจะมีคนคนหนึ่งยืนบ้านให้เพื่อนหน่อยนะ ไม่ควรจะกลับสองคนจะได้แบบเคลียร์คีปเคลียร์อะไรก็ได้ ช่วงนี้สไตล์การเล่นแบบของแต่ละแต่ละทีมเขาจะเน้นนิยมแบบ เลนมังกรนี่มี mage มาเดินร่วมเป็นสามคนเลยนะ แล้วก็เลนกลางเขาจะปล่อยให้ฟาร์มมัน เก็บเก็บเงินไปเลยบางที จะเห็นเยอะอยู่ แบทเมื่อกี้เห็น Batman อู้เชี่ย ไม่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 แบทจะเอาให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ยฮะ อ้ยามันไม่ยอม คิดว่าเมื่อกี้มันจะไปฝั่งนู้นเว้ย ก็เลยแบบมาตรงนี้ก่อน สวยครับ อู้ ยิงไปก่อน ยิง สวย โหดีว่ามีคนสตัน มีคนยกให้ เกือบไปแล้วไวโอเมื่อกี้ นี่นะครับ อัลติเมท เรียบร้อย ฝั่งนั้นเสียไปสี่ตัวแล้วครับ น่าจะมีโอกาสในการดันได้อยู่ โอเค ผมได้ดาบคีมาแล้วด้วยเนาะ ไอ้ยาบาซูก้าอัดหน้าไม่ตาย ทันไหม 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 ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ บุกกันแบบหน้าตั้งทันที ทิ้งป้อมก่อนเลยไม่เอาป้อม <laughs> มาจะมาเอาชีวิตเพื่อนอย่างเดียว เฮ้ย เวทแล้ว เวทแล้ว เวท อื้อหือ จนได้ ปึ๊บ ได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้ เฮ้ย Batman Batman จะไปเอาไอ้ตัวควิกซี่เรา โดนจนได้ละ อ้ายา ไอ้เฮ้ย ตายไหมวะ อื้อหือ โอ้ดีว่ากิลเดอร์ยังพอ เก็บงานได้ต่อ เดี๋ยวออกจอกรเล็กอันนี้มาก่อนนะครับ เดี๋ยวออกไอตัวโอมิมาก่อนดีกว่า พอมาเจอ Batman เนี่ย Batman มัน วิดวอล์กได้ หยาบเลยเนี่ยไม่มีใครกัน ไม่มีใครเปิดตาให้อย่างนี้ แล้วรู้สึกว่าเหมือนเขาจะหมายหัวชีวิตผมดัง ต่อเนื่อง
I always find my mark.
อีกแล้วมาอีกแล้ว อู้ยบินพลาดนะแกอย่างนี้ ตายไปซะ โอ้โหเหี้ยแม่งอยู่ดี หิวเกิน เข้ามาในดงอย่างนี้เลยเหรอ โคตรโหด อืม ดีเก็บฮายาเตะได้ครับ สวยงาม ผมไปดัน ข้างบนสักหน่อยดีไหมเนี่ยฮะ เฮ้ย Batman อ่าฮ่าโผล่มาทีนะแก เฮ้ย ยิงไม่โดน อืมเสียดาย เอาเชื่อให้ตูเรนเจ็บยิงได้เหรอ เอาแล้วไง โอ้ยฮายาเตะ สวยนี่เนี่ย เกือบไม่โดนเมื่อกี้ ออกมุลามาต่อนะครับ เดี๋ยว ผมต้องการยิงให้ทะลุทะลวง มากกว่านี้ สวยงาม กีบติด สองพัน อยู่
I never miss a shot.
ต่อไปก็มุลา มุลามาซา เติม เอส พี ให้เลือด ให้เลือดก่อนนะครับ เดี๋ยว เอาไงดี
I always find my mark.
พยายามต้องไปเดินกับเพื่อนหน่อยละ เราเดินแยกมานานๆมากไม่ได้ ตัวเราต้องการการ มีพื้นที่ในการยิง อย่าหิวมากครับเล่นแครี่ เอาไว้ให้แบบ ถ้ามากับเพื่อนหิวไม่เป็นไรหรอกผมว่า เพราะว่าเรามีคนที่ไว้ใจได้ว่าเขาจะกันเราได้จริงๆ ถ้าไม่งั้นก็อย่าดีกว่าผมว่า เอาชีวิตตัวเองไปตายเปล่าๆ แต่ต้องให้เพื่อนเราบุกเข้าไปก่อน โอเคสวยครับ อืมโอเคสวย Batman อีกคน Double kill อ้าวเฮ้ยกิลเดอร์ ไปอยู่ดีไปตายในป้อมเขาอย่างนั้น โอ้ไม่นะไม่นะถอยมาก่อน เอาป้อมนี้ก็ได้วะ แต่ตัวมันก็ไม่ถือว่าตก meta ไปซะทีเดียวนะครับ ตัว ไว โอ มันก็ยังเล่นได้ ก็อาจจะมี carry ตัวอื่นที่เล่นได้ดีกว่า อย่างไฮยาเตะนี่ก็น่ารำคาญอีกตัวครับ เป็นตัวที่ต่อให้โดนแบนโดนปรับยังไง ก็ยังมีคนหยิบมาเล่นได้ตลอด Aleister นี่ก็เหมือนกัน ไอตัวของควิกซี่นี่ก็ปรับใหม่แล้วมันก็ดีขึ้นเยอะเลยเนาะ
Any wing.
โอเค เดี๋ยวผมขายไอตัวกระทาฟ้าไปก่อนนะ มาเอาไอตัวมูลาดีกว่า จะได้ยิงมีหน้าดีกว่า อาจจะช้าลงไปหน่อยแต่ก็แลกมากับการเจาะเกาะที่แรงขึ้นนะ ก็โอเค แต่เดี๋ยวจะออกไอตัว
Never miss a shot.
อุ้ยอีกแล้ว สองตัวเลยนะพวกแก แล้วก็เดี๋ยวออกไอตัวตายเกิดก่อนดีกว่า เอาจริงๆแม่งกิลเดอร์ก็ไม่ได้กันผมเดียว ต้องค่อยหาจังหวะเล่นจริงๆอ่ะ มันแย่มากเลยนะ เวลาเล่นแครี่อะไรอย่างนี้แล้วไม่มีคนกันให้นี่ ยิงไม่ได้
Acquiring target.
นี่เล่นนี่เอาตัวรอดโคตร survival เลยเล่นกับ mage ก็ได้เผื่อจะได้ช่วยๆกัน
Let me take the shot.
ดาร์กเหรอ เห็นไหม ไม่เห็นทีไปเลยโอเคไม่มี โอ้ยังไม่ตายดีกิฟตัวนี้ โอเคครับ ขอตายเกิดมาแล้วครับ ต่อไปเฟรนทูสุดท้ายเลย น่าจะพอแหละ damage แล้วก็ป้องกันไว้สักชิ้น อ่า โอ้โห ดีว่าเปิดตามาพอดี สวย แหมเผลอไม่ได้เลย Batman นี่ ต้องแอบมาย่อมมายุ่มทางป่า ลิกเตอร์ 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 ช่วยลิกเตอร์หน่อย อืม ช่วยไม่ได้ละ ลิกเตอร์ไปอย่างนั้น ผมจะอยู่ยังไง โอเค พามาหาเพื่อนก่อน ยังลากมาโดนอีกเหรอวะ โอ้ เหลือเชื่อจริง อืม แม่งอย่างหนาเลยยิงไม่เข้า โอเค เดี๋ยวผมต้องตามหลังไปดีกว่า ลิกเตอร์ โอ้โห โดนจนได้ เรียบร้อยดีนั่นมีตายเกิด ที่ตู่ยิงซื้อมาก่อน เอ๊ะซื้อมาก่อนนะครับโคตรตึงเลย เลยสิบห้านาทีมาแล้วเนี่ยจะชนะหรือเปล่า เพราะฝั่งนั้น late game ก็ค่อนข้างโหดนะ เผลอๆไม่แน่หนากว่าฝั่งเราอีกไอตัวมิล่า โอ้โห เดี๋ยว จะเอาให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ย โอ้โห แม่ง หลีก หลีกทุกอย่างเพื่อมาหาเธอเพียงคนเดียว ให้ตายเถอะ แล้วอยู่ในอุตส่าห์อยู่อะไรนะ อยู่ข้างในป่าอย่างเงี้ยยังแบบมาเห็นได้อีก Batman โอเคไม่เอา จะเสียเวลาล่ะ
It's all skill.
ผลลัพธ์ของการเล่นทุกครั้งนะครับ พิมพ์ทีไรแม่งทีมแพ้ทุกที เพราะไม่เอาเวลาไปพิมพ์ไม่มีสมาธิซะส่วนใหญ่ เดี๋ยวนะ Batman เมื่อกี้เห็นนะเว้ย มึงไม่คิดจะไปที่อื่นบ้างเลยเหรอ อ่ะ กูยิงทุกอย่างไปหาแล้วอ่ะ
Let me take the shot.
โอ้โห เอาจริงดิ มึงอยู่ไหน Batman โผล่มามา แน่จริงมึงโผล่มา โผล่มาดิ โผล่มาดิบ้าเอ้ย โผล่มาดิ โอเคไปนู่นแล้วโถแม่ง โหได้น่าเกลียดมากเลย
I always find my mark.
เอ๋แม่งเอาแต่ฆ่าคนอื่นนะมึง หนีไปละ ได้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 ป้อมป้อมป้อม สวยครับ อือหือ แม่งโดน Batman ตามไล่ฆ่าอยู่ไปไหนไม่ได้ Victory อ๋อโอเค ได้เป็นเหรียญเงินแครี่นะครับ
You ready for this?
โอเคเอ็ม วี พี ตั้งแต่ดาปะ Violet นะครับ ความเสียหายรับไป สิบห้า แล้วก็ damage ยี่สิบสาม ก็ไม่ได้เยอะมากนะ แรกๆยิงได้ครับ หลังๆนี่หาจังหวะยิงอะยาก อู้ เจอใครว่าระดับ ระดับภูมิภาคไหมว่าอย่างนี้ โอ้ Aleister เลยเหรอ กับระดับจังหวัด โอ้ งานตึงเหมือนกันนะเนี่ย โอเค Aleister ลำดับที่ ยี่สิบเอ็ด ของภาคเหนือนะครับ ไม่น่านะกว่าจะจบได้ แต่ Aleister ไม่ห่วง กลัวแบ็กแมนมากกว่าเมื่อกี้ โอเค สุดยอดตำนานหนึ่งคนนะครับ เป็นรองหัวหน้าด้วย เขาก็เล่นดีอยู่ โอเคครับ ก็ประมาณนี้สำหรับการเล่น ไวโอ นานๆที่จะได้หยิบมาเล่น